เรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพนะครับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับรองโฆษกพรรคเพื่อไทย วันนี้มีประเด็นทางการเมืองมาตั้งข้อสังเกตแล้วก็เป็นมุมมองจากฝั่งของพรรคเพื่อไทยประจำวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2556 นะครับ เรื่องแรกของผมในวันนี้เนี่ยก็คงเป็นการตั้งข้อสังเกตหลังจากที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณนั้นได้ประกาศยกระดับการต่อสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้ ยกเที่ยวแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดดูเหมือนว่าจะมี4มาตรการ ยกเที่ยวต่อมาก็มีอีก4มาตรการนะครับ แล้ว เหมือนคุณสุเทพถ้าเป็นนักมวยเมื่อวานนี้ได้เห็นท่าทีของความไม่มั่นใจ ได้เห็นท่าทีของการหันซ้ายหันขวามองพี่เลี้ยงบ้าง มองคนดูบ้างเตรียมจะหาทางลง ประเด็นที่คิดว่าไม่วิพากษ์ไม่ได้ก็คือการที่คุณสุเทพบอกว่า ถ้าประชาชนมาไม่ถึงล้านก็คงจะทำอะไรรัฐบาลไม่ได้ ก็อยากจะบอกคุณสุเทพนะครับว่าการยกระดับบ่อยๆเนี่ยบางทีมันก็เป็นปัญหา สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามการเมืองตลอด ทำไปทำมากลายเป็นเหมือนรายการโทรทัศน์คือถ้าไม่ฟังสุเทพทุกวันเนี่ย จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เพราะยกระดับเปลี่ยนมาตรการตลอดเวลา ยกอันใหม่เลิกอันเก่า บางมาตรการที่ประกาศใหม่ ก็ไปยุติ บางมาตรการที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ วันนี้ ขอเรียกร้องนะครับให้นายสุเทพนั้นได้ทบทวน จุดยืนท่าที และมูลเหตุในการที่จะจัดการชุมนุม บนท้องถนน ผมเข้าใจว่า แนวร่วมที่ขาดหายไปที่มันลดน้อยลงอย่างมาก ซึ่งไม่ใช่พูดเองนะครับนายสุเทพ เทือกสุบรรณยอมรับเองว่าก็ถ้ามาไม่ถึงล้านก็ทำอะไรไม่ได้ มูลเหตุหลักที่คนมาร่วมไม่มากเนี่ย เพราะว่ารัฐบาล เพราะว่าพรรคเพื่อไทย เพราะว่าสส สว ได้พร้อมกันในการคว่ำร่างพรบนิรโทษกรรมไปแล้ว ถ้าเป็นรถนี่ก็เรียกว่าถอยจนเกียร์ถอยพังครับ ถอยแบบสุดซอยเช่นกันทุกคนออกมาจากซอยหมดแล้วครับเหลือเพียงนายสุเทพและพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นที่ไปติดอยู่ท้ายซอย แล้วก็ออกไม่ได้ ที่สุด ม็อบของนายสุเทพนั้นจะเป็นเพียงม็อบพึ่งศาล เคยแช่งชักให้รัฐบาลนั้นได้รับผลคำตัดสินของศาลโลกจากปราสาทพระวิหารให้ผลคำตัดสินเป็นลบ แช่งอยากให้ประเทศไทยนั้นเสียดินแดนจนคนแช่งเองเนี่ยเสียสตินะครับเพราะว่าศาลโลกเขาตัดสินแล้ว ไม่ก่อให้เกิดปัญหา ศาลโลกตัดสินแล้วทำให้เกิดภาพของความร่วมกันพัฒนาพื้นที่พัฒนาปราสาทพระวิหารร่วมกัน ที่สุดครับม็อบประชาธิปัตย์ก็จะเป็นม็อบพึ่งศาล และวันดีเดย์ที่เขาจะพึ่งศาลก็คือวันที่ 20 พฤศจิกายน 2556 เป็นม็อบพึ่งศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมก็ขอเรียนนะครับว่าที่สุดแล้ว ม็อบของพรรคประชาธิปัตย์ม็อบของนายสุเทพนั้น ก็จะเจ๊งไปอีกนะครับ แล้วก็ขอเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นดูศาลโลกเป็นแบบอย่าง ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินเป็นอื่นไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะคำตัดสินที่ เป็นการเติมเชื้อไฟความรุนแรง ตัดสินแล้วทำให้เกิดสูญญากาศทางการเมืองตัดสินแล้วทำให้เกิดวิกฤตทางการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญต้องคิดครับศาลรัฐธรรมนูญต้องดูศาลโลกเป็นแบบอย่าง โดยเฉพาะประเด็นการวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสว ก็เป็นการแก้ตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้แก้แบบรายมาตรา เป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำ ของศาลรัฐธรรมนูญเอง แล้วไม่ได้ปฏิบัติแบบผ่านๆนะครับปฏิบัติตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด แล้วถ้าหากว่าการแก้ไขสำเร็จการเลือกตั้งสวของพี่น้องประชาชนนั้น ก็ไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแต่อย่างใด ก็ขอเรียนนะครับว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเกินจากกรอบนี้ หรือไปใช้มาตรฐานอื่นเนี่ยมันจะไม่ใช่2มาตรฐานนะครับแต่มันจะกลายเป็นศาลที่ไร้มาตรฐานนะครับ